สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูด้านหลังนะครับของการขุดปรับพื้นที่นะครับพอดีพอดีมองเห็นตมานะครับ ลงมาดูแลรถไม่รู้เป็นอะไรหรือนิสัยเดิมขี้เกียจตักแล้วก็ลงมาอาตมาสัมภาษณ์หน่อยเป็นอะไรถึงต้องลงมาตอนที่เขาทำงาน
มันดังมันดัง
มันดังแบบไหน
กึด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 
ดังอ้อยอ้อยแบบนี้ดิ <laughs> ดังขึ้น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 ลงมาเลย สาเหตุเป็นเป็นยังไงตมานี่คอยดอยเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกันมันดัง
มันเบี้ยว มันเบี้ยว มันเบี้ยวคือย่ามขึ้นบันไดนี่ดิ <laughs> เบี้ยวคือย่ามขึ้นบันไดเอออาจจะระบีแล้วมันเศร้าวะนี่ฮะ
เราเนี่ย
เศร้าเนี่ย
ถ้าเผาพวกบุญตามันก็เผามันก็หยุดดัง
อ๋อเป็นน้ำเผาหมุนตาม บอกเถ่าแก่ไหมบอกว่าเมื่อไหร่จะซ่อมเดี๋ยวเลิกขับได้มาสิ <laughs> ครูได้ไหมเว้ยเออนะครับดูแลรักษารถอย่างดีนะครับขับไปฟังเสียงไปนะครับนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องฟังเสียงนี่ขนาดฟังเสียงไฮโลยังหัวเม็ดไหนเลยเนาะ <laughs> นะครับ เอส เค สองร้อยรุ่นสิบนะครับคันนี้ของเสี่ยแหลมนะครับบังคับโดยน้ำมานะครับคนดั้งเดิมนะครับขึ้นไปแล้วครับบอกว่าขับไปฟังเสียงดังได้ยินเสียงดังก็เลยลงมาลองอัดจระบีดูนะครับนะครับวิธีการดูแลรักษารถเขาจะเป็นคนขับคนเก่าแก่ของอ่าเสี่ยแหลมนะครับอยู่ด้วยกันมานานนะครับจะรู้นะครับขับมานานนะครับตั้งแต่รุ่นแปดนะครับเริ่มขับตั้งแต่รุ่นหกมาจนถึงรุ่นแปดนะครับจนถึงรุ่นสิบนะครับอยู่นานแล้วนะครับคันนี้นะครับชื่อตมานะครับ นะครับ การทำลายภูเขาดินแห่งนี้เพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ได้นะครับเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ก่อนที่จะ มาก่อสร้าง ทำเป็น สนามบินนานาชาตินี้นะครับก็ยังเป็น ป่าต้นไม้เล็กๆเกิดจาก การที่ การก่อสร้างสนามบินครั้งแรกนำดินมาทิ้งไว้เป็นกองแล้วก็ ทำไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับก็ต้นไม้เล็กๆก็เกิดขึ้นมาเยอะแยะนะครับก็เลยมาปรับพื้นที่เพื่อทำเป็นรางน้ำแล้วก็ปรับให้เป็นพื้นที่ที่น่าดูน่าอยู่น่าเที่ยวนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ นะครับ บริเวณรอบๆนะครับเริ่มตั้งแต่คันนี้ไปนะครับว่าจะมีหนึ่งเจ้า เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี แล้วก็เจ้าโกเบรุ่นแปดนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้า sany sany เรียงกันอยู่สองตัวฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มาทางนี้เมื่อตรงนี้ก็จะเป็นไฟตรงนู้นก็จะเป็นที่ทิ้งดินนะครับแล้วก็มาตรงนี้ก็จะมีเจ้าโกเบกับ sany อยู่ เคียงคู่กัน นะครับ อยู่นี่มีสองยี่ห้อนะครับมี kobelco กับ sany นะครับ ซึ่ง kobelco ก็นำเข้ามาโดยบริษัทอริยะอีควิปเมนต์ประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็ sany ก็จะเป็นไทยยนต์ประเทศไทยนะครับนำเข้ามาจัดจำหน่าย นะครับ ในคลิปของ TIANCHAI นะครับจะไม่มีการขับขี่แบบโลดโผนแบบโชว์แบบโอ้อวดนะครับก็จะมีการทำงานจริงหน้างานจริง นะครับทำจริงหน้างานจริงแล้วก็ทำจริงๆงานจริงๆไม่มีเสแสร้งการทำงานให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับณบริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณที่ก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับรถสิบล้อใครที่อยากเข้ามาวิ่งร่วมก็ สามารถติดต่อประสานมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า เก้า หก ห้า เก้า สาม นะครับกับหจก TIANCHAI สองห้าสองหก นะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับ จะได้รับทราบ ข้อรายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่พบกันใหม่สวัสดีครับ